ทฤษฎีว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตใต้สำนึก สำรวจทฤษฎีลึกที่ว่าดวงดาวสามารถส่งคลื่นที่กระตุ้นจิตใต้สำนึกของเราได้ ไขปริศนาความสัมพันธ์ระหว่างดาราศาสตร์และเรื่องลี้ลับ จักรวาลและความเชื่อส่วนบุคคล จักรวาลและความเชื่อส่วนบุคคลเป็นหัวข้อที่เชื่อมโยงความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เข้ากับกับมิติทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมของมนุษย์ ในบทนี้เราจะสำรวจแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับจักรวาล ความความหมายที่จักรวาลมีในวัฒนธรรมต่างๆ และความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับอิทธิพลของดวงดาวที่มีต่อชีวิตมนุษย์ นอกจากนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำแนวคิดเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจว่าคลื่นพลังงานจากดวงดาวอาจมีผลต่อเราได้อย่างไร จักรวาลในความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ทั้งสสารพลังงานเวลาและอวกาศ มันเป็นระบบที่กว้างใหญ่ไพศาลและซับซ้อน ซึ่งประกอบไปด้วยกาแล็กซีจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ละกาแล็กซีประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และวัตถุทางดาราศาสตร์อื่นๆ อีกมากมายอย่างไรก็ตาม ความหมายของจักรวาลไม่ได้จำกัดเพียงแค่ด้านวิทยาศาสตร์เท่านั้น ในวัฒนธรรมต่างทั่วโลก จักรวาลมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นระเบียบและความสมดุล และเป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าและวิญญาณต่างๆ ความเชื่อเรื่องอิทธิพลของดวงดาวต่อชีวิตมนุษย์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของดวงดาวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก เชื่อกันว่าดวงดาวแต่ละดวงมีพลังงานเฉพาะตัวที่สามารถส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพอารมณ์ และโชคชะตาของมนุษย์ได้ แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะไม่ได้สนับสนุนแนวคิดนี้โดยตรง แต่ความเชื่อเรื่องอิทธิพลของดวงดาวยังคงมีอิทธิพลต่อผู้คนจำนวนมากทั่วโลก จิตใต้สำนึกคือส่วนหนึ่งของจิตใจที่อยู่นอกเหนือการรับโดยตรงของเรา มันเป็นที่เก็บรวบรวมความทรงจำ ประสบการณ์ความเชื่อและอารมณ์ต่างๆที่เราอาจไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกมีบทบาทสำคัญในการควบคุมพฤติกรรมและปฏิกิริยาตอบสนองของเรา และมันสามารถถูกกระตุ้นได้โดยปัจจัยต่างๆ เช่นความคิดภาพเสียง หรือแม้แต่คลื่นพลังงานจากภายนอก ดังนั้นหากดวงดาวสามารถส่งคลื่นพลังงานที่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกได้จริง มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตของเราในรูปแบบต่างๆได้เช่นกัน ในหน้าต่อไป เราจะเจาะลึกถึงทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตจิตใต้สำนึก และสำรวจว่าทฤษฎีนี้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องอิทธิพลของดวงดาวได้อย่างไร ทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่น กระตุ้นจิตใต้สำนึกเป็นแนวคิดที่พยายามอธิบายว่าดาวอาจมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ได้อย่างไร โดยอาศัยกลไกทำงานของจิตใต้สำนึกทฤษฎีนี้เสนอว่าดวงดาวแต่ลงปล่อยคลื่นพลังงานบางอย่างออกมา ซึ่งคลื่นเหล่านี้สามารถแทรกซึมเข้าสู่จิตจิตใต้สำนึกของเรา และกระตุ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใจและอารมณ์ คลื่นพลังงานที่ดวงดาวออกมาอาจมีหลายรูปแบบ เช่น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นความถี่ต่ำ หรือแม้แต่คลื่นพลังงานที่ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน คลื่นเหล่านี้อาจมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถสั่นสะเทือน หรือกระตุ้นเซลล์ประสาทในสมองของเรา ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคลื่นพลังงานจากดวงดาวเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเรา มันอาจกระตุ้นความทรงจำประสบการณ์ หรือความเชื่อบางอย่างที่ถูกเก็บไว้ในนั้น ตัวอย่างเช่น หากดวงดาวดวงหนึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความรักและความเมตตา คลื่นพลังงานจากดวงดาวดวงนั้นอาจกระตุ้นให้เรามีความรู้สึกรักและเมตตามากขึ้น หรือหากดวงดาวดวงหนึ่งมีความเกี่ยวข้องความกล้าหาญและความมุ่งมั่น คลื่นพลังงานจากดวงดาวดวงนั้นอาจจะกระตุ้นให้เรามีความกล้าหาญและมุ่งมั่นมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ยังคงเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องการการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าดวงดาวสามารถส่งคลื่นพลังงานที่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของมนุษย์ได้จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทฤษฎีนี้เป็นไปไม่ได้ การศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของสนามแม่เหล็ก ไฟฟ้าต่อสมองและการทำงานของจิตใจยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ในอนาคตไม่ว่าทฤษฎีนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ความเชื่อเรื่องอิทธิพลของดวงดาวยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และความเชื่อส่วนบุคคลของมนุษย์ การทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานกับเกี่ยวจักรวาลจิตใต้สำนึก และความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว จะช่วยให้เราสามารถพิจารณาและประเมินความเชื่อเหล่านี้ได้อย่างมีเหตุผลและวิจารณญาณมากขึ้น จิตใต้สำนึกคืออะไรและทำงานอย่างไร จิตใต้สำนึกคือส่วนที่ซ่อนเร้นของจิตใจ เป็นเหมือนห้วงสมุทรลึกๆที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้โดยตรง แต่มีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดความรู้สึก และพฤติกรรมของเรา จิตสำนึกเก็บรวบรวมประสบการณ์ความทรงจำ ความเชื่อและอารมณ์ต่างๆที่เราเคยเผชิญมาตลอดชีวิต แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกตัวถึงข้อมูลเหล่านี้ แต่ข้อมูลเหล่านี้ก็ยังคงส่งผลต่อการตัดสินใจและการกระทำของเราอยู่เสมอ จิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลา แม้ในขณะที่เราหลับ มันเปรียบเสมือนเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่คอยประมวลผลข้อมูลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และสร้างรูปแบบตอบสนองอัตโนมัติให้กับเรา รูปแบบเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่น โดยไม่ต้องคิดไตร่ตรองทุกเรื่องอย่างละเอียด ตัวอย่างเช่น การขับรถการเดินหรือการพูดคุย ล้วนเป็นทักษะที่ถูกบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก และสามารถทำได้อย่างอัตโนมัติ ในบริบทของทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตใต้สำนึก เราสามารถมองได้ว่าคลื่นจากดวงดาวเป็นเหมือนตัวกระตุ้นที่ปลุกเร้าความทรงจำความเชื่อ หรืออารมณ์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา คลื่นเหล่านี้ทำให้เราเกิดความรู้สึกแปลกๆ แรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งความฝันที่ชัดเจนกว่าปกติ ความสำคัญของจิตใต้สำนึกที่มันเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และสัญชาตญาณ การทำความเข้าใจจิตใต้สำนึกจะช่วยให้เราสามารถเข้าถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน และนำมาใช้ในการพัฒนาตนเอง การแก้ไขปัญหา และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้นอกจากนี้ การตระหนักถึงอิทธิพลของจิตใต้สำนึกยังช่วยให้เราสามารถควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสร้างนิสัยใหม่ ใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้อีกด้วย จิตใต้สำนึกไม่ได้เป็นสิ่งที่แยกขาดจากจิตสำนึก แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบจิตใจที่ทำงานร่วมกัน จิตสำนึกคือส่วนที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่วนจิตใต้สำนึกคือส่วนที่เก็บรวบรวมข้อมูล และสร้างรูปแบบการตอบสนองอัตโนมัติ ทั้งสองส่วนนี้ทำงานประสานกัน เพื่อให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระบวนการทำงานของจิตจิตใต้สำนึกมีความซับซ้อนและหลากหลาย แต่โดยทั่วไปแล้วสามารถแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนหลักๆ ได้แก่การรับข้อมูล การประมวลผลข้อมูล และการแสดงผลลัพธ์หนึ่ง การรับข้อมูล จิตใต้สำนึกข้อมูลจากทุกช่องทาง ทั้งจากประสาทสัมผัสทั้งห้า ประสบการณ์ในอดีต ความคิดความรู้สึก และความเชื่อข้อมูลเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้ในรูปแบบต่างๆ เช่นความทรงจำอารมณ์ หรือรูปแบบการตอบสนองอัตโนมัติ สอง การประมวลผลข้อมูล จิตใต้สำนึกประมวลข้อมูลที่ได้รับมาโดยอัตโนมัติ โดยไม่มีการคิดวิเคราะห์ หรือตัดสินข้อมูลจะถูกจัดเรียงจัดกลุ่ม และเชื่อมโยงกับข้อมูลอื่นๆ ที่มีอยู่แล้วในจิตใต้สำนึก กระบวนการนี้จะสร้างรูปแบบการตอบสนองอัตโนมัติ ที่ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่น สาม การแสดงผลลัพธ์ ผลลัพธ์จากการประมวลผลข้อมูลในจิตใต้สำนึกจะถูกแสดงออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ความรู้สึกแรงจูงใจพฤติกรรม หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บ ตัวอย่างเช่น หากเรามีความเชื่อว่าเราไม่เก่ง เราอาจจะรู้สึกท้อแท้และหลีกเลี่ยงการทำสิ่งใหม่ๆ หรือหากเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีต เราอาจจะกลัวที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน อิทธิพลของจิตใต้สำนึกต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมนั้นมีมากมายมหาศาล จิตใต้สำนึกมีส่วนในการกำหนดความชอบ ความสนใจความกลัวความเชื่อ และค่านิยมของเรา สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อการตัดสินใจ และการกระทำของเราในทุกๆด้านของชีวิต ตัวอย่างเช่น หากเรามีความเชื่อว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี เราก็จะมีแนวโน้มที่จะออกกำลังกายอย่างเสมอ หรือหากเรามีความกลัวที่จะพูดในที่สาธารณะ เราก็จะหลีกเลี่ยงการพูดในที่สาธารณะ การเข้าใจกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึกจะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้ เราสามารถทำได้โดยการฝึกสติการทำสมาธิ การสะกดจิต หรือการใช้เทคนิคอื่นๆ ที่ช่วยให้เราสามารถเข้าถึงและเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่อยู่ในจิตใต้สำนึกได้ การเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่า เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง และสร้างชีวิตที่เราต้องการได้ ข้อควรพิจารณาและข้อคิด บทที่ชื่อบทนี้จะสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตใต้สำนึก และให้ข้อคิดสำหรับการพิจารณาเพื่อต่อยอดความรู้และความเข้าใจของเรา ทฤษฎีนี้เป็นแนวคิดที่ซับซ้อนและยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดสนับสนุน ดังนั้นการพิจารณาอย่างรอบคอบและการเปิดใจรับฟังมุมมองที่หลากหลายจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ประเด็นหลักของทฤษฎีนี้คือการที่ตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของดวงดาวสามารถส่งผลกระทบต่อจิตใต้สำนึกของมนุษย์ได้ โดยเชื่อว่าคลื่นพลังงานจากดวงดาวเหล่านี้สามารถกระตุ้นอารมณ์ความคิด หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของบุคคล แนวคิดนี้มักเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งดวงดาวกับเหตุการณ์บนโลก และชีวิตมนุษย์อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนคือความแตกต่างระหว่างความเชื่อและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่อิงกับความเชื่อและประสบการณ์ที่สั่งสมมา แต่ขาดการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ การทดลองเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวกับจิตใต้สำนึกนั้นเป็นเรื่องยากและมีความท้าทายหลายประการ ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาข้อมูลและหลักฐานที่มีอยู่อย่างรอบด้าน ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อในทฤษฎีนี้ การเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่างและไม่ยึดติดกับความเชื่อของตนเอง เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาความรู้และความเข้าใจของเรา นอกจากนี้เรายังสามารถนำแนวคิดจากทฤษฎีนี้มาต่อยอดความรู้ในด้านอื่นๆได้ ตัวอย่างเช่น การศึกษาผลกระทบของสภาพล้อมทางธรรมชาติที่มีต่อจิตใจมนุษย์ หรือการวิจัยเกี่ยวกับคลื่นสมองและความสัมพันธ์กับปัจจัยภายนอกต่างๆที่สำคัญ เราควรใช้ความรู้และข้อมูลที่เรามีอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและสังคม การนำเสนอแนวคิดเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้อง เช่น การใช้โหราศาสตร์เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจตนเอง หรือการใช้ดาราศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและสามารถทำได้ ในการพิจารณาถึงทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตใต้สำนึกนั้น เราจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างหลักการทางวิทยาศาสตร์กับความเชื่อส่วนบุคคล วิทยาศาสตร์นั้นตั้งอยู่พื้นฐานของการสังเกต การทดลองและการพิสูจน์ ในขณะที่ความเชื่อส่วนบุคคลนั้น เป็นสิ่งที่แต่ละคนยึดถือโดยอาจไม่มีหลักฐานสนับสนุนที่ชัดเจน เมื่อเราพิจารณาทฤษฎีนี้ เราควรตั้งคำถามสำคัญเช่น มีหลักฐานใดที่สนับสนุนว่าดวงดาวสามารถส่งคลื่นที่กระทบต่อจิตใต้สำนึกได้ กลการทำงานของคลื่นดังกล่าวเป็นอย่างไร มีปัจจัยอื่นใดอีกบ้าง ที่อาจมีผลต่อจิตใต้สำนึก คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเมินความน่าเชื่อถือของทฤษฎีนี้ได้อย่างมีวิจารณญาณ ข้อคิดที่สำคัญอีกประการหนึ่ง หนึ่งคือการไม่ด่วนสรุป การตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อในทฤษฎีใดๆ ควรมาจากการพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้าน และการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ จะช่วยให้เราเติบทางปัญญา และมีความเข้าใจโลกที่กว้างขึ้น นอกจากนี้ เรายังสามารถนำแนวคิดจากทฤษฎีนี้มาใช้ในการพัฒนาตนเองได้ตัวอย่างเช่น การทำความเข้าใจอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีต่ออารมณ์และความคิดของเรา การฝึกสติและการทำสมาธิเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ในจิตใต้สำนึก หรือการใช้ดาราศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิตอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการไม่นำทฤษฎีนี้ไปใช้ในทางที่ผิด เช่นการตัดสินผู้อื่นจากราศีเกิด หรือการเชื่อโชคลางมากเกินไป การใช้ความรู้และข้อมูลอย่างมีสติ และมีเหตุผลจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ โดยสรุปแล้ว ทฤษฎีที่ว่าดวงดาวส่งคลื่นกระตุ้นจิตใต้สำนึกเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ และกระตุ้นให้เกิดการคิดวิเคราะห์ แต่ยังขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดสนับสนุน การพิจารณาอย่างรอบคอบ การเปิดใจรับฟัง และการไม่ด่วนสรุปจึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อคิดที่ได้จากบทนี้คือการเรียนรู้และทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวนั้นต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ การตั้งคำถาม และการแสวงหาข้อมูลอย่างรอบด้าน การไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ และการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จะช่วยให้เราเติบโตทางปัญญา และมีความเข้าใจโลกที่กว้างขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถนำแนวคิดจากทฤษฎีนี้มาใช้ในการพัฒนาตนเองได้ โดยการทำความเข้าใจอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีต่ออารมณ์และความคิด การฝึกสติและการทำสมาธิเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ในจิตใต้สำนึก หรือการใช้ดาราศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิตอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือการใช้ความรู้และข้อมูลอย่างมีสติ และมีเหตุผล ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด หรือเชื่อโชคลางมากเกินไป การใช้ชีวิตของคุณอย่างมีสติและมีเหตุผลจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จสุดท้ายนี้ ขอให้ผู้อ่านทุกท่านนำข้อคิด และแนวคิดที่ได้จากบทนี้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาตนเองและสร้างประโยชน์ให้กับสังคมไปการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ จะช่วยให้เราก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ